SUV ไซส์ใหญ่ช่วงล่างดีนะคะทุกคนค่ะการทรงตัวดีที่สุดในบรรดา SUV แล้วราคานะคะซื้อมือสองคุ้มกว่าป้ายแดงเกิน 50% แนะนำคันนี้เลย คันนี้เป็น MAZDA CX-5 นะคะ 2.2 XD ยังไม่ XDL สังเกตจากโลโก้ Mazda จะยังไม่มีโลโก้เคลือบ ก็คือยังไม่มีในส่วนของตัว i Active Sense นะคะ มีเพียงโลโก้ Mazda ธรรมดา แต่ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับใครที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องซันรูฟนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นเรื่องของระบบช่วยเบรกด้านหน้า คันนี้เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.2 XD นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนพาไปดูข้างในนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกก่อนนะคะ ว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ถึงจะเป็นตัว 2.2 XD นะคะ ทุกคนเป็นตัวรองท็อปของดีเซลนะ แต่ล้อมงล้อแม็กเอยอะไรเอยยังได้ลายเดียวกับตัวท็อปนะคะ ได้ยางโยโกฮาม่าปี 2022 ค่ะ ข้างในสภาพคือใหม่มากๆนะคะ เบาะคู่หน้าไฟฟ้า Air Auto มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีระบบ iStop นะมาให้ครบถ้วนเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถึงตัวท็อปเลยนะ คันนี้ราคาหน้าป้ายนะคะ ตั้งอยู่ที่ 737,000 บาทนะ ใครที่มาจากคลิปนี้ขออนุญาตเทโปรโมชั่นให้เลยนะสำหรับจัดไฟแนนซ์ 699,000 บาทสำหรับ CX-5 2.2 XD คันนี้นะคะ ข้อดีของ CX-5 ก็มีความอเนกประสงค์ค่อนข้างที่จะเยอะมากมายนักไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะหลังที่สามารถพับได้นะคะ เกือบเกือบ60 40 จริงๆก็ 60 40 เลยนะ แล้วก็ประตูหลังก็ยังได้ไฟฟ้าแล้วนะคะ ถึงแม้จะเป็นตัว XD ก็ตาม เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสคันนี้ราคาถูกกว่าตัวท็อปนะคะ แล้วก็ได้สีบรอนซ์สีเงินแบบนี้ด้วย หลายคนถ้าเคยใช้มาด้าจะรู้กันอยู่แล้วว่าช่วงล่างนุ่มหนึบแน่นมากเข้าโค้งปลอดภัยสบายหายห่วง บอดี้โออารังการสมกับราคาป้ายแดงอยู่ที่1,500,000 กว่า มามือ2 699,000 บาท รถปี 2018 นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถทักมาจาก contact ด้านล่างนี้ได้เลย มีบริการเซลล์ไฟถึงหน้าบ้าน ออกรถ0 บาทนะคะผ่อน 10,000 บาทตลอดสัญญา ใครสนใจคันนี้ทักมาเลยค่ะ